สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะนำท่านนะครับที่ชอบศึกษาหาความรู้นะครับ นะชอบซ่อมแซมและบำรุงดูแลรักษารถจักรยานยนต์ด้วยตัวของท่านเอง ตามแนวทางและตามลำดับขั้นตอนในการปฏิบัติงานที่ถูกต้อง มารับชมนะครับขั้นตอนในการตรวจสอบ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง และเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับรถจักรยานยนต์คาวาซากิ KSR นะครับ รถคันนี้นะครับนะ ผมได้ขอยืมลูกศิษย์มานะครับเพื่อมาถ่ายทำคลิป นะซึ่งได้ทำไปแล้ว2คลิปนะครับก็คือเปลี่ยนผ้าดิสเบรกหน้า นะเปลี่ยนผ้าดิสเบรกหลังนะครับ แล้วทีแรกตั้งใจนะครับว่าจะทำคลิปนะครับเปลี่ยนไส้กรองอากาศให้นะครับแต่รถคันนี้มันไม่มีไส้กรองอากาศมานะครับ นะก็เลยขอมาทำคลิปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วอีกคลิปหนึ่งที่ต้องทำนะครับก็คือรถคันนี้มีปัญหาเรื่องเกียร์ นะเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปอีกฝั่งหนึ่งของรถนะครับ นะ รถคันนี้นะครับเวลาเข้าเกียร์นะครับตอนนี้เกียร์อยู่ตำแหน่งเกียร์ว่างคืออย่างนี้นะครับถ้าจะเข้าเกียร์นะครับต้องใช้ปลายเท้านะครับงัดขึ้น นะงัดอย่างนี้นะครับมันจะเป็นเกียร์หนึ่ง พองัดต่อมันจะเป็นเกียร์สอง งัดเป็นเกียร์สาม งัดเป็นเกียร์สี่ รถคันนี้จะมีแค่4เกียร์เดินหน้านะครับรถคันนี้จะเข้าเกียร์ได้เป็นปกติ แต่พอเวลาเราเชนเกียร์ลงนะครับรถคันนี้ มันจะเชนเกียร์แล้วเกียร์มันจะไม่คืนนะครับมันจะไม่เป็น3 2 1ว่างให้มันจะค้างอยู่นะครับ นะต้องเข็นเข็นดันดันเดินหน้าถอยหลังแล้วมันถึงจะเปลี่ยนได้ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปนะครับถอดฝั่งคลัตช์ เพื่อมาดูว่าปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่อะไรนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะไปเรื่องของคลัตช์ หรือมาดูเรื่องการเข้าเกียร์เชนเกียร์แล้วมีปัญหาเนี่ย ก็จะขอทำคลิปถ่ายน้ำมันเครื่องไปก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเป็นรถที่ยืมลูกศิษย์มานะครับ เดี๋ยวทำความเข้าใจกันก่อนว่าคลิปเนี้ย เราถ่ายมานะครับน้ำมันเครื่องแต่เราจะไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่นะครับ นะรวมทั้งตัวไส้กรองน้ำมันเครื่องด้วยนะไส้กรองน้ำมันเครื่องจะอยู่ตรงนี้นะครับ นะก็ไม่เปลี่ยนนะครับคือจะใช้ของเดิมกลับไป นะ รถคาวาซากิเชียนะครับคาวาซากิคาเซ่คาวาซากิ KSR หรือว่าคาวาซากิ ZX 130นะตัวฝาครอบไส้กรองเนี่ยนะครับมันจะอยู่ทางด้านล่างมันอยู่ตำแหน่งต่ำนะเวลาไปเจอลูกระนาดนะครับหรือไปปีนฟุตบาทเนี่ยนะครับไอ้ฝาครอบตัวเนี้ย นะมันอาจจะกระแทกลูกระนาดนะครับ เป็นรอยหรือแตกได้นะครับท่านที่ใช้รถที่ผมกล่าวมาก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังด้วย โอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าใจตรงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาท่านกลับไปนะครับด้านขวาของเครื่อง รถคันนี้นะครับจุดที่ใช้ในการตรวจสอบน้ำมันเครื่องนะครับก็คือจะเป็นกระจกตาแมวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปใกล้ๆนะครับ เวลาเราตรวจสอบนะครับน้ำมันเครื่องจะต้องอยู่ไม่ต่ำกว่าขีดนี้ และไม่เกินจากขีดบนตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือ low อันนี้ก็คือ full ส่วนตาแมวหรือ sight glass ตรงเนี้ยมีเอาไว้ดูความข้นใสหรือความสกปรกของน้ำมันเครื่อง นะสมมุติว่าเราตรวจสอบแล้วนะครับน้ำมันเครื่องมันต่ำมันดำเราอยากจะเปลี่ยนถ่ายนะครับ นะเราก็จะเริ่มขั้นตอนดังนี้นะครับนะ ก่อนจะไปดูนะครับ คาวาซากิเขาดีนะครับเขาบอกเลยนะครับ oil 1L 10W 40นะครับรถคันนี้นะครับผมเปิดจากคู่มือดูนะครับ ถ้าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องปกติเติม 950 ซีซี ถ้าเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องเติม 1,000 ซีซีหรือ 1 ลิตร นั้นส่วนใหญ่ก็คือเติมไปเลยนะครับ 1 ลิตร อันนี้ผมอ้างอิงจากคู่มือเขานะครับ นะไม่ได้มโนขึ้นมานะครับ ทีนี้เวลาเราจะถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับก็แน่นอนครับจะต้องทำความสะอาดบริเวณนะครับฝาปิดช่องเติมนะฮะเผื่อมันมีเม็ดกรวดเม็ดทรายอยู่ ผมทำให้ดูเป็นพิธีนะครับเวลาท่านไปทำรถของท่านเองคือท่านต้องทำให้สะอาดนะครับทำความสะอาดจะด้วยแปรงสีฟันเก่าจะด้วยแปรงขนอ่อนหรือท่านจะเอาผ้าแห้งสะอาดอะไรมาเช็ดอันนั้นก็เรื่องของท่าน หลังจากนั้นเราจะเปิดฝาปิดช่องเติม ในกรณีที่เราเอามือหมุนเนี่ยมันไม่ออกนะเราจำเป็นจะต้องใช้คีม นะเราจะไม่เอาคีมเนี่ยไปจับโดยตรงนะฮะเพราะส่วนใหญ่ตรงเนี้ยเป็นพลาสติก บางรุ่นอาจจะเป็นอลูมิเนียมนะครับมันเป็นรอยบางคนเขารักรถเขาถนอมรถอันนี้ผมเข้าใจนะครับเราก็จะเอาผ้าแห้งที่มันสะอาดนะฮะวางลงไปแล้วก็เอาคีมมาจับ เมื่อเปิดฝาปิดช่องเติมออกมาเบื้องต้นนะครับก็ดูได้ว่ามันมีโอลิงอยู่ไหมนะครับมันแข็งมันแตกหรือเปล่านะฮะส่วนจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนให้ท่านเจ้าของเนี่ยเป็นคนพิจารณาเอาเองนะครับ คันนี้คือมีอยู่นะครับนะก็ยังออกจะนุ่มๆอยู่ โอเคนะผมก็เช็ดเผื่อมีเม็ดกรวดเม็ดทรายค้าง หลังจากนั้นนะครับก็จะ ถ่ายน้ำมันเครื่องออกนะครับ นะคันนี้ใช้เป็นน็อตเบอร์17ผมทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับว่าถ้าน็อตเนี่ยมันไม่แน่น เราจะใช้ประแจด้ามฟรีหรือประแจกอกแกก นะแต่ถ้าเกิดมันเป็นน็อตที่แน่นเช่นน็อตเพลาล้อเราจะไม่ใช้ด้ามฟรีหรือกอกแกกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกลไกตัวเนี้ยมันเสีย นะเดี๋ยวหลายๆท่านอาจจะทักท้วงว่า ทำไมครูถึงเอาด้ามฟรีมาคลายน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ ก็ใส่นะครับ นะถ้าท่านทำเองท่านต้องแน่ใจนะครับว่าท่านคลายน็อตถูกทางนะครับ นะเป็นห่วงมากเลยนะครับคือทำเองแล้วยังไม่แน่ใจว่าน็อตถ่ายนะครับคลายออกไปทางไหน นะหลีกเลี่ยงการปฏิบัติงานนะครับในขณะที่เครื่องยนต์ยังร้อนอยู่ น้ำมันเครื่องมีอุณหภูมิสูงมันร้อนมันลวกมือท่านได้ หลีกเลี่ยงการเอามือนะครับไปสัมผัสกับน้ำมันเครื่องโดยตรง นะบางคนอาจจะแพ้นะครับน้ำมันเครื่องเก่าก็เป็นพิษ นะครับสัมผัสนานๆเข้าก็ไม่ดีนะครับ โอเคนะผมก็อธิบายเรียบร้อยนะครับ ในระหว่างนะครับที่เรารอน้ำมันเครื่องมันไหลนะครับเราก็มาตรวจสอบว่านะครับ น็อตถ่ายเป็นอย่างไร นะคันนี้น็อตถ่ายเหลี่ยมไปหมดแล้วนะครับแต่ขออนุญาตไม่เปลี่ยนนะครับเพราะเป็นรถยืมมานะแหวนหรือประเก็นนะครับก็บี้แบนหมดแล้วนะครับนะแต่ก็ไม่เปลี่ยนนะครับ นะเป็นน็อตสเปคเดียวกับรถ Honda พวกดีมพวกเวฟอะไรพวกนี้นะครับเบอร์17โอเคนะครับเวลาน้ำมันมันไหลลงก็ดูได้ว่ามันลงกระบะหรืออ่างที่เราลองไหม ทีนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายโทษนะเราจะเปลี่ยนไส้กรองด้วยนะครับ น็อตยึดไส้กรองนะครับจะเป็นเบอร์17โทษเบอร์8นะครับโทษทีนะเบอร์8มี2ตัวนะครับ ผมก็จะทำการคลาย นะเวลาเราเปิดฝา นะครับฝาครอบไส้กรองนะครับมันจะมีน้ำมันเครื่องเก่าค้างอยู่นะครับเราก็ดูได้ว่าตอนเราเปิดมาเนี่ยน้ำมันมันจะลงกระบะหรืออ่างหรือเปล่าก็ดูตำแหน่งไว้ก่อนนะครับ สองตัวเป็นน็อตสเปคเดียวกันนะครับ นะมันมีสปริงดันอยู่นะครับนะจะมีแรงดันอยู่นะครับก็ระวังด้วย นะครับอันนี้ก็คือตัวฝาครอบ นะจะมีสปริงอยู่ในนี้นะครับ นะครับแล้วก็จะมีโอลิงนะครับ โอลิงนี้อาจจะไม่ได้ติดออกมากับฝาครอบก็ได้นะครับโอลิงเนี่ยอาจจะติดอยู่กับตัวเรือนเครื่องยนต์ก็ได้ท่านก็ต้องดูนะครับ อันนี้ก็คือตัวไส้กรองน้ำมันเครื่อง ตามที่แจ้งนะครับขออนุญาตไม่เปลี่ยนนะครับนะแค่เอามาสาธิตให้ดูนะครับ ทีนี้เราจะประกอบกับนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือนะครับเช็ดทำความสะอาดที่หน้าแปลนครับ ที่พี่ปุ้ยไปถ่ายที่ฝั่งนู้นเลยก็ได้ครับ
ขออนุญาตครับ
นะครับให้เช็ดทำความสะอาดนี่นะครับหน้าแปลนนะครับ หน้าแปลนนะครับต้องระวังนะครับใช้ผ้านะเพราะว่ามีความคมนะครับถ้าท่านไม่ระวังนะฮะอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นี่นะครับเช็ดทำความสะอาดหน้าแปลน นะครับเช็ดทำความสะอาดนะครับหน้าแปลนนะครับที่ฝาครอบไส้กรองนะครับ นะ ในการทำงานจริงๆนะครับในนี้มันมีสิ่งสกปรกอยู่นะครับมันจะต้องไปล้างทำความสะอาดก่อนนะครับนะ ตรวจสอบโอลิงนะครับสภาพเป็นอย่างไร ก็สมมุติเอาว่าล้างทำความสะอาดแล้วโอลิงดีแล้วผ่านแล้วนะครับนะนี่ก็สมมุติเอาว่านี่คือไส้กรองน้ำมันเครื่องอันใหม่ นะเราก็ติดตั้งไส้กรองน้ำมันเครื่องกลับเข้าไป นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะใส่ตัวฝาครอบ ตามที่ผมแจ้งไปว่ามันมีสปริงนะครับสปริงตัวนี้จะไปดันไส้กรองนะครับ เพราะนั้นมันจะไม่สนิทนะครับต้องออกแรงดันแล้วก็ขันน็อต ประกอบนะครับ น็อตพวกนี้คือก็ต้องไปล้างทำความสะอาด นะครับ เดี๋ยวหลายๆท่านบอกไม่แต้มจระบีเหรอนะครับเดี๋ยวผมแต้มจระบีด้วย นะครับแต้มจระบีนะครับแต้มจระบีแล้วนะครับผมจะติดตั้งแล้วนะครับฝาครอบ นะหมุนน็อตเข้าเกลียวด้วยมือก่อนนะครับ พอมันเข้าไปแล้วเราก็ เอาประแจนะครับเพราะว่าพื้นที่ทำงานมันแคบนะครับ นะครับ สปริงมันดันนะครับ พอเวลามือเราเปิดน้ำมันเครื่องแล้วมันจะลื่นนะครับ นะครับสปริงก็ค่อนข้างจะแข็งพอสมควรนะครับ ทีนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ น็อตยึดอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวผมขออนุญาตมาบังแสงท่านนิดนึงนะครับ นะพอตัวหนึ่งมันใส่เข้าไปได้อีกตัวหนึ่งมันก็จะใส่ง่ายขึ้นนะครับ แน่นแล้วนะครับ แน่นแล้วนะครับทีนี้ ค่าแรงที่ใช้ในการขันนะครับน็อตยึดฝาครอบไส้กรองน้ำมันเครื่อง2ตัวนะครับก็คือ 5.4 นิวตันเมตร นะซึ่งผมตั้งประแจวัดแรงบิดนะครับไว้ที่ 5.4 นิวตันเมตรแล้วนะครับ มันทึบหรือเปล่าพี่ปุ้ย
บันทึกอยู่จาน
แล้วพี่ปุ้ยไม่ขยับหาแสงหามุมแล้วครับ ไม่ใช่ฝั่งนู้นน่ะฝั่งนู้นพี่ปุ้ยเฉียงมาทางเนี้ยมันเห็นหรือเปล่า
อ๋อ เห็นจาน
อ้าว
มันเห็น ตัวกรองด้วย
นะครับค่าแรงที่ใช้ในการขันนะครับ 5.4 นิวตันเมตรนะครับผมก็จะขันนะครับ นะเบามากเลยนะครับ 5.4 นะครับ นี่นะฮะ 5.4 กึกไปแล้วนะครับ 5.4 ผมทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ 5.4 นะครับมาตัวนี้นะครับ ผมจะไม่ข้ามไปบางท่านนะครับ ดูนะครับ นี่นะฮะ 5.4 นะครับ ค่อยๆดึงขึ้นมาพอมันกึกให้หยุดนะครับ เนี่ย 5.4 ทวนอีกทีนึงให้ดูนะครับ 5.4 พอเราขันน็อตยึด2ตัวได้ค่าแรงตามที่กำหนดแล้วนะครับเราก็ใช้ผ้าแห้งสะอาดเช็ด เพื่อดูว่าหลังจากเราเติมน้ำมันเครื่องนำรถไปวิ่งใช้งานแล้วนะครับมีการซึมรั่วหยดเกิดขึ้นจากตรงนี้ไหม นะครับ ถัดจากนั้นนะครับ นะเราก็จะใส่น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ใส่น็อตถ่ายน้ำมันเครื่อง ก็หมุนเข้าเกลียวด้วยมือเหมือนเดิม เดี๋ยวเช็ดก่อนนะครับเดี๋ยวข้ามขั้นตอนนะเช็ดทำความสะอาดนะครับตรงรูถ่าย ตรวจสอบว่ามีแตกร้าวไหมนะครับ ขันเข้าเกลียวด้วยมือ นะครับ ค่าแรงที่ใช้ในการขันตัวนี้นะครับคือ22ฟุตปอนด์ นะ22ฟุตปอนด์นะครับ ผมตั้งประแจวัดแรงบิดไปแล้วนะครับ22ฟุตปอนด์นะครับเดี๋ยวจะขันนะครับ เนี่ยดังคลิกแล้วนะครับทวนให้ดูนะครับ นะ อีกครั้งหนึ่งนะครับทวนให้ดูนะครับ22 ฟุตปอนด์ ข้ามมาฝั่งนี้นะครับพี่ปุ้ย น็อตยึดนะครับฝาครอบไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับขันแน่นเรียบร้อยนะครับน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องขันแน่นเรียบร้อยนะครับ น้ำมันเครื่องที่ใช้ตามที่ผมแจ้งไปนะครับก็คือ 1,000 ซีซีหรือ 1 ลิตร แล้วก็ตามที่ผมแจ้งว่าอันนี้คือรถขอยืมเขามานะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องเปิดคลัตช์เพื่อมาดูได้ว่า ระบบเกียร์เนี่ยหรือคันเกียร์เขาเนี่ยมีปัญหาอะไรเพราะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้น้ำมันเครื่องเก่าเนี่ยตวงกลับเข้าไปให้ได้1ลิตรแล้วก็เทกลับคืนเข้าไปนะครับ นะเดี๋ยวจะบอกว่าอะไรถ่ายน้ำมันเครื่องมาแล้วเอาน้ำมันเครื่องเก่ากลับไปใช้นะให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ นะคันนี้จริงๆนะครับมีน้ำมันเครื่องตอนถ่ายมาทีแรกนะครับแค่ประมาณ700 ซีซีเท่านั้นเองด้วยซ้ำนะครับ ส่วนเดี๋ยววันจันทร์นะครับผมจะมารื้อข้างคลัตช์ให้ดูนะครับว่า มันมีปัญหาอะไรนะครับมันถึงเชนเกียร์กลับไม่ได้ โอเคครับประมาณ1ลิตรนะครับขวดตวงขวดนี้นะครับถ้าลิตรหนึ่งก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็สมมุติว่านี่คือน้ำมันเครื่องใหม่นะครับตามมาตรฐานที่ผมแจ้งไป 10W40 นะเป็นมัลติเกรด นะเราก็เอาน้ำมันเครื่องนะครับมาเทนะครับ กลวย เทน้ำมันเครื่องลงไป นั้นท่านที่ใช้คาวาซากิเชีย คาเซ่ นะคาเซ่จะมี112กับ125นะครับ นะ KSR แล้วก็ ZX 130นะขั้นตอนในการตรวจสอบและถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องก็จะใกล้เคียงกันประมาณนี้ หลังจากเติมน้ำมันเครื่องลงไปเสร็จเรียบร้อยนะครับก่อนที่เราจะใส่ฝาปิด ก็เช็ดทำความสะอาด เช็ดทำความสะอาดที่ฝาปิดนะครับ แล้วก็ตรวจสอบและยืนยันด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าโอลิงตัวนี้อยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งานต่อนะครับก็ปิด หมุนเข้าเกลียวด้วยมือนะครับระหว่างการปีนเกลียวนะครับ นะ ถ้าในกรณีท่านบอกว่ากลัวไม่แน่นโอลิงท่านไม่ดีท่านจะใช้ครีมผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่อย่างที่บอกว่าเอาผ้ารองสักนิดนึงแล้วก็ นะ ใช้ไปนานๆตัวนี้เป็นพลาสติกมันกรอบได้นะครับถ้าท่านออกแรงขันมากเกินนะครับมันจะหักคามือท่าน เพราะฉะนั้นนะครับขั้นตอนในการตรวจสอบ ถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่อง คาวาซากิ KSR นะครับก็จะมีลำดับขั้นตอนอยู่ประมาณนี้ นะส่วนเดี๋ยววันจันทร์นะครับผมก็จะมาถอดขาสตาร์ท นะครับถอดตัวสเตย์พักเท้า นะถอดขาเบรกกับตัวแม่ปั๊มเบรกออก ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วผมก็จะเปิดฝาครอบคลัตช์ แล้ววันจันทร์เรามาดูกันว่าคลัตช์ KSR เนี่ยเวลาถอดเวลาประกอบมันเป็นอย่างไรแล้วปัญหารถคันนี้ ที่มันเข้าเกียร์ได้แต่มันเชนเกียร์ลงไม่ได้มันเกิดจากอะไร นั้นคลิปนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมและพี่ปุ้ยนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ นะครับมีอะไรก็ทักทายกันได้นะครับแต่กรุณาคอมเมนต์ด้วยความสุภาพด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ